มาแล้วมาแล้วผมกลับมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องบอกว่าที่ผ่านมาผมทุ่มเทไปกับการสอบ ประกอบกับว่าเฮ็ดหยังอยากสำเร็จต้องมีความตั้งใจ ให้เวลากับเขาแล้วเฮาสิสมปรารถนา ส่วนว่าผลการสอบนั้นตอนนี้ผมสอบผ่านภาคกแล้วเด้อครับสำหรับขั้นตอนต่อไปคือส่งแบบประเมินภาคขและภาคคแล้วรอคะแนนสัมภาษณ์ก่อนสิประกาศให้ไปบรรจุสำหรับบทบาทครูตอนนี้ผมผ่านมาแล้ว สิบเอ็ด ปี หลังจากนี้ขอเปลี่ยนหน้าที่ไปทางด้านการบริหาร พักเรื่องงานไว้ซะก่อนตอนนี้กลับเข้ามาหาคลิปว่าแล้วหยิบเอาเบ็ดพานักเรียนมาหาตกปลาอยู่ในสาและคลองหนองไส้ไก่ของเฮานั่นเอง อีกอย่างก็เกรงกลัวว่าพี่น้องสิหลงลืมครูกอล์ฟประกอบกับว่าตอนนี้คลิปผมก็ผ่านคุณสมบัติแล้ว ว่างทุกแนวต่อไปหันมาโฟกัสเพจ ปฏิเสธบ่ได้นี่คือช่องทางใหม่ในการหาเงิน เดินมาพ้อแม่นอีหยังน้อพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ส่วนสำหรับไผที่บ่ฮู้นี่คือต้นกระทกรกไทย หน่วยบ่ใหญ่สุกแล้วสิมีสีเหลือง ไหลเป็นเฟือกเป็นข่านย่างไปจนว่าหก ดกดึงขึ้นมาพาพี่น้องมาชิมรสชาติ ขออนุญาตบอกว่าผมเคยกินมาตั้งแต่น้อยแล้ว พี่น้องอาจสิว่าแนวใดเจ้าก็กินเป็นเบิดน้อครูกอล์ฟผมขอตอบว่าแม่นครับกินเป็นเบิดซุอย่างอีหลีบ่กินแต่พระฤาษีเท่านั้นล่ะครับของป่าพี่น้องก็สิว่าเอาเจ้าคือบ่ลองกินเบิ่งแหน่อนาคตก็บ่แน่ผมอาจสิลองกินเว้าเล่นเว้าเล่นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องขอร้องว่าอย่ามาถือสาผมเด้อครับสำหรับเรื่องพระฤาษีพักไว้ต่อไปมาหาแนวกินแลงขอเสนอเมนูแกงหน่อไม้ส้มฝีมือของผมเองนี่แหละครับที่คั้นไว้หลายคนสงสัยสิเอาออกจังได๋คั้นไว้ในขวดใส่มีดหวดลงไปเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะครับขาดครึ่งถึงว่าคั้นไว้โดนเป็นแต่ส้มแฮงครับพี่น้องผมเลยต้องล้างน้ำออกก่อนจัก สองสาม เทื่อเพื่อว่าให้เหลือความเปรี้ยวที่พอดีสีก็สิบ่ขาวงามปานใดเด้อครับหน่อไม้คั้นไว้โดนโดนนี่คือโดนอีหลีเด้อครับพี่น้องจนว่าลืมคาวซาวไปซาวมาทรงคือสิเปื่อยล้างไปเรื่อยๆแล้วบีบคั้นเอาน้ำออกหยิบมาซิมเบิ่งแล้วบอกเลยครับว่าพอดีแล้วแนวต่อไปคือเอาหมูขึ้นมาหั่นพี่น้องก็สิว่านั่นจะหักมุมอีกแล้วแนวว่าต้นคลิปเจ้าคือจังไปหาตกกับปลาดุกเห็นพากันตกสนุกเมามันนึกว่าสิเอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มตอนแรกผมก็คิดไว้จังซั่นล่ะครับกลับมาถึงบ้านแล้วคิดเปลี่ยนใจใหม่เลยเอาหมูมาใส่แทนปลาดุกทุบหัวสิงไคหั่นหอมไว้ใส่ลงไปในน้ำแกงพริกสีแดงตำมาใส่ตามที่ใจมักส่วนว่าผมใส่หลายคักเพราะว่าอยากกินแบบเผ็ดๆใส่ทุกอย่างลงไปเสร็จถิ่มไว้รอให้น้ำเดือดแดงปานเลือดเลยครับสำหรับน้ำแกงอย่าใส่ลงไปหลายแฮงนะครับสำหรับเกลือมันสิเค็มค่อยมาเติมเต็มรสชาติเพื่อมีอีหยังขาดเหลือสำหรับนี่คือเนื้อหมูที่ผมหั่นไว้ใส่ลงไปในน้ำเดือดบ่ต้องรีรอพอแต่ใส่หมูลงไปแล้วตามลงไปคือหน่อไม้ส้มหน้าตาแกงของผมเป็นจังได๋นะครับสำหรับรสชาติขาดบ่ได้ใส่ลงไปคือผงนัวอร่อยคู่ครัวครูกอล์ฟนั่นคือรสดีต่อจากนี้เติมน้ำปลาลงไปหน่อยนึงถึงขั้นตอนสุดท้ายขาดบ่ได้ใส่ลงไปนั่นคือปลาแดกใส่ลงไปเทื่อแรกบ่พอขอเพิ่มอีกหน่อยนึงสุดท้ายพึ่งความหอมจากใบผักอีตู่ทุกคนฮู้ทันทีว่าแกงหม้อนี้เสร็จแล้วเป็นแนวมักของผมเลยครับสำหรับแกงหน่อไม้ส้มพี่น้องสิเห็นว่าผมเฮ็ดเมนูนี้ซ้ำหลายเทื่อย้อนว่ากินบ่เคยเบื่อนี่แหละครับสำหรับแนวมักตักซิมเบิ่งแล้วแซ่บบักคักต้องยกนิ้วให้ปิดฝาหม้อไว้รอเมนูต่อไปค่อยสิได้มากินพร้อมกันนั่นแหละครับปลาดุกที่ผมไปตกมาครูบอลคันอาสาว่าผมเสร็จเองเมนูนี้เชือดแล้วล้างทำความสะอาดอย่างดีหลังจากนี้เอาไปหมักแล้วลงไปทอดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่สุดยอดในค่ำคืนนี้หันมาทางพี่ครูสากำลังสิซุปหน่อไม้ส้มตักพริกต้มมาตำใส่กันกับปลาทูบรรยากาศบ้านพักครูอบอุ่นซะเหลือเกินหากมื้อใดต้องเดินออกไปสิบ่ฮ้องไห้คิดฮอดกันซะบ่แต่ก็ว่าล่ะเนาะถึงเวลาต้องแยกย้ายกันไปเติบโตมัวแต่โสตอนนี้กับข้าวก็พร้อมแล้วเสียงเจื้อยแจ้วเอิ้นกันลงมากินข้าวบรรยากาศบ้านพักเฮาเอาไว้เพียงเท่านี้อยู่ดีมีแฮงพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าลาแล้วเด้อครับผม